ครั้งที่ ยี่สิบสี่ ค่ะ ครั้งที่ ยี่สิบสี่ ครั้งที่แล้วเรารู้จักรูปของสมการพาราโบลาด้วยนะคะ ด้วย y เท่ากับ ax กำลังสองบวก bx บวก c และเราก็รู้ว่าถ้าไม่อยู่ในรูปนี้นะคะ เราก็ถือว่าไม่ใช่สมการพาราโบลาถูกไหมคะ ทีนี้มาดูรูปนี้บ้างนะคะ y เท่ากับ ax กำลังสอง y เท่ากับ ax กำลังสอง เราจะมาดูว่า เออ เราจะมาหานะคะ จุด จุดยอดหรือจุดวกกลับของมันเป็นอะไร เราก็จะใช้แทนค่า เวลาทำขั้นที่หนึ่งคือการกำหนดตารางกำหนดค่า x มาให้เลย ขั้นที่สองจัดให้อยู่ในรูปเทอม y นี่กำหนดค่า x ถูกไหมคะ จัดให้ จัดให้อยู่ในรูปเทอม y y เท่ากับอะไร ว่าไปนะคะ ขั้นที่สามแทนค่า หาค่า y หาค่า y เราจะได้เป็นจุด x y แล้ว ขั้นที่สี่มาพอตกราฟ สร้างกราฟ เขียนอย่างนี้ สร้างกราฟนะคะ อ้าว ขั้นที่ห้าสรุปนะคะ อ้าว นักเรียนลองดูว่าเราทำอะไรได้บ้าง ขั้นที่หนึ่งกำหนดมาแล้วใช่ไหม ตรงนี้ขั้นที่หนึ่ง ขั้นที่สองแทนค่า เพราะฉะนั้นเราก็แทนค่าดูซิว่าถ้า y เท่ากับลบสอง ไอ้ถ้า x เท่ากับลบสองกำลังสอง ถูกไหมคะ y ก็เป็นสี่ อันนี้เป็นศูนย์ก็ต้องเป็นศูนย์ อันนี้เป็นสี่นะคะ เอาต่อไป y เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสี่ลบสองกำลังสอง มันก็คือเศษหนึ่งส่วนสี่คูณสี่ตัดกันได้หนึ่ง หนึ่งกับหนึ่ง อ่า ต่อไป y เท่ากับสอง สองยกกำลบสองยกกำลังสอง มันก็คือสองคูณสี่ได้เท่ากับ ได้เท่ากับแปด เราก็ใส่แปด ถ้าเป็นศูนย์ ศูนย์คูณอะไรก็ได้ศูนย์ อ่า เราได้ค่า y แล้ว เรามาพอตกราฟนะคะ อันแรกก่อน ลบสอง อ้าว ศูนย์กับศูนย์ก่อน ครูใช้สีแดงนะคะ ศูนย์กับศูนย์ ต่อไป สองกับอะไรคะ ลบสองกับสี่ อ่า สี่อยู่ตรงนี้ ลบสองอยู่ตรงนี้นะคะ พอตกราฟ ตรงนี้นะคะ อ่า ดู เอาครูพอดพอดผิดพอดถูกแล้วครู อ่า ตรงนี้ นี่ สี่อยู่นี่ ตาไม่ค่อยดีครู ตรงนี้ สี่อยู่นี่นะคะ อ่า อันนี้ครูก็เขียนกราฟ นะคะ เขียนไม่ค่อยสวยเลย ให้มันมนๆนะคะ อ่า ทำลูกศร แล้วนักเรียนก็เขียนว่า y เท่ากับ x กำลังสอง อันนี้อันที่หนึ่ง อ้าว ถัดไป หนึ่ง สองกับหนึ่ง ตรงนี้นะคะ สอง ลบสองกับหนึ่ง สองกับหนึ่ง ตรงนี้ อ่า นักเรียนก็เขียนกราฟ อืม นะคะ แล้วนักเรียนก็บอกว่า อันนี้คือกราฟของ y เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสี่ x กำลังสอง นะคะ อ้าว อันที่สามครูเปลี่ยนสี เอาสี สีม่วงแล้วกัน สีม่วง สีม่วง ลบสองกับแปด ลบสองกับแปด อยู่ตรงนี้ อ่า สองกับแปด อยู่ตรงนี้ ประมาณนี้ อ่า เขียนกราฟ นะคะ แล้วครูก็เขียนกราฟขึ้นไป แล้วก็บอกเขาบอกว่า อันนี้ อันนี้ก็คือกราฟอะไรคะ y เท่ากับ y เท่ากับอะไรคะ อ่า พอเราเขียนกราฟเสร็จใช่ไหมคะ สามสีครูเขียนไม่ค่อยสวย y เท่ากับ y เท่ากับ สอง x กำลังสอง เสร็จแล้วนักเรียนก็มาสรุป มาสรุปด้านล่าง ลักษณะกราฟจะเป็นยังไงคะ หงาย หงายหมดทุกอันเลย พอหงายปุ๊บ มันจะไม่ใช่ค่าสูงสุด เพราะกราฟหงายจะเป็นค่าต่ำสุด ต่ำสุดอยู่ที่เดียวกันหมดเลย คือ ศูนย์ กับ ศูนย์ ถูกไหมคะ x ตรงนี้ก็คือค่าของ x y เป็น ศูนย์ กับ ศูนย์ ค่าสูงสุดไม่มี มีแต่ค่าต่ำสุด ดูที่ตัวหลังนี่เลย y เท่ากับ ศูนย์ y เท่ากับ ศูนย์ สมการแกนสมมาตรดูที่ตัวหน้าเลยคือ x x เท่ากับศูนย์นะคะ x เท่ากับศูนย์ นักเรียนเห็นไหมว่ากราฟเนี่ยบ่งบอกอะไรเรา ถ้าค่า a เข้าใกล้ศูนย์ก็คือน้อย เห็นไหม ดูสีน้ำเงินนะคะ เศษหนึ่งส่วนสี่ x กำลังสอง น้อยมากเลย ถูกไหม น้อยมากมันก็ยิ่งขนานกับยิ่งเข้าหาแกน y เอ้ย ยิ่งเข้าหาแกน x มากเท่านั้น ก็คือบานออกเท่านั้น แต่ถ้าค่า a มีค่ามาก กราฟมันก็จะแคบเข้า มันจะเข้าหาแกน y ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นเราสังเกตว่ากราฟจะบานหรือกราฟจะแคบ กราฟจะกว้างหรือกราฟจะแคบดูที่ค่าของ a อ้าว มาดูอันนี้บ้างนะคะ อันนี้เหมือนกันนะคะ หลังจากที่เราทำแล้วเรารู้แล้วเราใส่ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์เลย ถูกไหมคะ อันนี้กราฟคว่ำแล้วใช่ไหม พอกราฟคว่ำนักเรียนสามารถแทนค่าได้เลยใช่ไหม ตรงนี้ได้เป็นเท่าไหร่ เอ่อ ได้เป็นเท่าไหร่คะ สอง สอง เป็น สี่ ลบ สี่ สองข้างเท่ากัน อันนี้ได้เป็นเท่าไหร่ สี่ตัดสี่ลบหนึ่งเท่ากัน อันนี้ได้เป็น สี่ สี่คูณสองได้ลบแปดเท่ากัน อ่า พอเราได้เท่ากันเราก็มาพลอตกราฟเลย อันแรก เอา อันแรก อันแรก สองกับ สองกับลบสี่ อยู่ตรงนี้นะคะ สองกับ สองกับ สองกับลบ สองกับลบสี่ อันนี้ลบสองกับสี่ เขียนกราฟก่อนเลย ว้าย นะคะ อันนี้มนๆหน่อย อันนี้ก็คือ y เท่ากับลบ x กำลังสองนะคะ ถัดไป ถัดไป เอาสีชมพูมั่ง เอ่อ ลบสองกับหนึ่ง ลบหนึ่ง ลบหนึ่งอยู่ตรงนี้ ลบสอง ลบสองกับหนึ่งไปแล้ว อันนี้ก็คือสองกับหนึ่ง เขียนกราฟค่ะ อ่า ไม่ตรงอีกอะ สองกับหนึ่งนะคะ ตรงนี้ นะคะ นักเรียนก็บอกว่าเป็นกราฟ y เท่ากับลบเศษหนึ่งส่วนสี่ x กำลังสอง อีกอันหนึ่งเอาสีนี้ละกัน แปดลบสอง แปด แปดอยู่ตรงนี้ สองกับแปดอยู่ตรงนี้นะคะ ตรงนี้ ลากมาค่ะ อันนี้ก็คือ y เท่ากับลบสอง x กำลังสองนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็มาสรุปกราฟเป็นไงคะ คว่ำ คว่ำหมดทุกอันเลย เพราะค่า a มันติดลบ ถูกไหม คว่ำก็ต้องเป็นค่าสูงสุด ถูกไหมคะ ตัด ตัดต่ำสุดไป ค่าสูงสุดของเขาก็ x กับ y เป็นไงคะ เป็นศูนย์กับศูนย์ ศูนย์กับศูนย์นะคะ อ้าว ต่อไปค่าสูงสุด y เท่ากับศูนย์ ถูกไหมคะ y เท่ากับศูนย์ อันนี้ก็ y เท่ากับศูนย์ y เท่ากับศูนย์นะคะ แล้วถัดไปตรงนี้ก็คือ x เท่ากับศูนย์ x เท่ากับศูนย์ อ้าว เราสรุป ตอนนี้ก็มาดูการบ้าน อันนี้เป็นการบ้านนะคะ การบ้านครั้งที่ยี่สิบสี่ เอ้ย การบ้านครั้งที่ยี่สิบสี่ นะคะ ครั้งที่ยี่สิบสี่นะคะ มีอยู่ประมาณ สามข้อนะคะ อันนี้ก็คือลักษณะกราฟให้นักเรียนสรุป อันนี้ง่ายนะคะ ส่งวันจันทร์ที่ สามสิบ สิงหานะคะ หกสี่ นะคะ ให้นักเรียนทำ ทำนะคะ วันนี้ครูก็ขอจบของสัปดาห์ เอ่อ ท้ายสุดของสิ้นเดือน เออ ยังเหลืออีกสัปดาห์หนึ่งเนาะ อ่า สัปดาห์หน้าอีกสัปดาห์หนึ่งสิ้นเดือนสิงหานะคะ พอจบชีทชุดนี้ครูว่าน่าจะจบประมาณสักสัปดาห์ที่หก หก เจ็ด แปด เก้า สิบ พอ สิบเอ็ด สิบสอง สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม เราก็จะเริ่มสอบนะคะ สอบทีละบท สิบสาม สอบบทหนึ่ง ยี่สิบ สอบบทหนึ่งนะคะ แล้วก็พอสอบสองบทเสร็จนะคะ ใครตกก็ซ่อมไปนะคะ ตามเรื่องของเรานะคะ แล้วก็ครูก็จะให้วิธีให้เวลาทบทวนงานนะคะ น่าจะเสร็จก่อนสิ้นเดือนนะคะ ตามที่โรงเรียนกำหนด ขอให้นักเรียนโชคดีค่ะ ใครที่ยังไม่ได้สมัครสอบ เอ่อ โรงเรียนมหิดลวิทยานุสรณ์จุฬาภรณ์โคเซนอะไรพวกนี้ให้นักเรียน เอ่อ ไปสมัครสอบด้วยนะคะ เขามีอะไรสอบเราสอบไปทั้งนั้นนะคะ เผื่อเราจะได้โอกาสอะไรเราก็ค่อยเลือกเอานะคะ ขอให้นักเรียนโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ